มีประจำ เดี๋ยวต่อไปเนี่ย พอถึง อ่า ช่วงมีนานะครับ ก็จะมีไฟมากกว่านี้อีก เอฟ ซี ไฟตามภูเขา เออ จะมีมาแน่นอน อ่า มีนาเมษานี่มีแน่ๆนะครับ แบบปีที่แล้วอ่ะ เผากันระเบิดเถิดเทิงเลยนะครับ ช่วงนั้น ก็จะติดต่อ ก็คือจะติดต่อเนื่องเลย เอาประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวไหม้ตรงนู้นไหม้ตรงนี้นะครับ ไม่ใช่ไฟป่า แอดบอกได้เลย ไม่ใช่ไฟป่า เป็นไฟที่เกิดจากมือน้ำมือมนุษย์นะ บอกกันสั้นๆนะครับ ไม่มีหรอกไฟป่า มาจากทางตั้ม ไลฟ์ ไลฟ์แล้วค่ะนะครับ ลงไลฟ์แล้วใช่ไหม โอ้นะครับผม ลงไลฟ์แล้ว นี่แหละ เอฟ ซี นะครับ ก็เราก็มาแจ้งให้ทราบนะครับว่า ตอนนี้มันได้สงบลงไปแล้วนะครับ แล้วก็ไม่ได้มีไฟไหม้ตรงข้างหลังนะครับ <coughs> แล้วก็ส่ง <coughs> คนกรีดยางนะครับ ไปดูอยู่แล้วนะครับว่า ไปดูว่ามัน มันมีโอกาสลามหรือเปล่า เพราะมันมีคนดูแลอยู่ไง <coughs> กินข้าวเรียบร้อยนะครับ คุณแม่สมบูรณ์สวัสดีครับผม ข้าวเรียบร้อยแล้วนะครับรุ่งเราสักพักหนึ่งเนี่ยนะครับ เอฟ ซี ก็ทำกับข้าวเสร็จสัตว์แล้วก็กินข้าวเรียบร้อยแล้วก็ขึ้นมาไลฟ์นะครับ อัปเดตให้ เอฟ ซี ฟังว่าเรื่องไฟไหม้นะครับ ว่ามัน มันไม่ได้ลามมาทางนี้แล้วนะครับ เขาน่าจะควบคุมไฟอยู่ตรงที่ของเขานั่นแหละ เอ่อ ก็ถือว่า อ่า ไม่มีปัญหานะครับ ถ้า ถ้าแบบจุดแบบไม่มีคนเฝ้าเนี่ย โอกาสที่จะลามเนี่ยมีเยอะมาก เอฟ ซี บอกได้เลย โอกาสที่จะลามมีเยอะมาก แล้วถ้าเกิดมี มีลมพัดด้วยนี่ โอ้โห ไม่ต้องถามเลย เอฟ ซี เอ้ยนะครับ อันตรายเป็นอย่างมาก <laughs> เออ อันตรายเป็นอย่างมาก บอกได้เลยว่างานนี้นี่ ต้องเตรียมตัวอพยพได้ทุกเวลานะครับ แล้วก็ไม่ได้มีสิทธิ์จะได้นอนด้วย เออ ต้องเฝ้าดูอยู่ตลอดเวลา เพราะว่าไฟแถวห้วยเนี่ย แอดบอกได้เลยนะ ไฟแถวห้วยเนี่ย ไอ้ตรงห้วยเนี่ยนะ มันไม่เคยเกิดไฟไหม้มาเลยอ่ะ ที่แอดตั้งแต่แอดมาอยู่เนี่ย มันไม่เคยไฟไหม้เลย เพราะฉะนั้นมันจึงสะสม อ่า ใบแห้งใบอะไรเนี่ย ไว้เยอะมากหลายปีที่ผ่านมาก็เยอะมากอยู่แล้ว แต่ถ้ามันไหม้นี่โอ้โหนะครับ เอฟ ซี เอ้ย ยิ่งกับงานกาชาดอีกนะ สว่างไสวแน่นอน เออ บอกได้เลย สว่างไสวแน่นอน เพราะฉะนั้นมันไม่ไหม้ดีที่สุดแล้วนะครับ เพราะงั้นมันจะควบคุมไม่ได้เลย เออ ควบคุมไม่มีสิทธิ์ควบคุมได้เลยอ่ะ เออ น้ำสายยางในหมดสิทธิ์อ่ะ <laughs> เออ เพราะมันต้องไหม้อย่างแรงมาก เพราะขนาดเราเดินไปเนี่ย อ่าหญ้าเนี่ยลึกเป็นหัวเข่าเลยแหละ หญ้าแห้งเนี่ยนะเออมันรกมากแล้วก็เป็นหญ้าแห้งส่วนใหญ่ อ่าเพราะว่ามันไม่เคยไหม้เลยไงแถวเนี้ยไม่เคยไหม้เลยถ้ามันไหม้ทีนี่โอ้โหถ้าพลาดมาทีนี่ ห้วยทั้งห้วย นะเป็น พูดง่ายๆแบบเป็นทะเลเพลิงเป็นไอ้ตรงนี้ไปเลยเป็นห้วยเพลิงไปเลย อ่า อย่าให้มันไหม้เลยเพราะว่าเราจะควบคุมไม่ได้นะครับมันจะลามไปอยู่นู้นเลยไปไหนถึงไหนนะครับมีแต่หญ้าแห้งทั้งนั้น เออแอดเดินสำรวจดูหมดแล้วนะมันมีแต่หญ้าแห้งแล้วมีแต่ต้นไผ่ต้นไผ่ก็ใบไม้มันก็จะร่วงมาก็จะแห้งใช่ไหม ข้างล่างนี่ก็จะโอ้โหหนาตึ๊บเลย หนามาก อ่า รับรองได้ว่าไหม้หมดอ่ะต้นพงต้นไผ่ไม่เหลือซากอ่ะ เออ เพราะฉะนั้นก็อย่าให้มันไหม้นะครับ เอฟ ซี ดีแล้วนะครับ อ่า ที่ไหม้ที่เขาจะ ที่เขาจะเผากันนะ เอฟ ซี อยู่นาของเขาหนึ่งละ แล้วก็สองก็คือ <coughs> อยู่บนภู บนภูนะครับที่จะเผาก็คือบนภูอ่ะแต่ไม่รู้ว่าเป็นที่ของใครแล้วมันไม่มีที่ใครหรอก เขาเผาเพื่อจะล่าสัตว์ หนึ่งละแล้วก็สองก็คือ น่าจะเอาผักหวาน เออถ้าเผาแล้วผักหวานมันจะงอกไง <laughs> เออผักหวานจะงอกถ้าถ้าไอ้นี่นะถ้าเผานะบนภูนะ เออถ้าเผาเนี่ยผักหวานมันจะขึ้นตอนหลัง เพราะฉะนั้นเขาจะชอบเผากันบ่อย ไม่มีหรอกครับว่าไฟป่าไม่มีแน่นอน แล้วถ้าเขารู้ โดนจับนะครับบอกได้เลยโดนจับนะถ้าเขาเผาอ่ะไอ้ที่ที่บนภูอ่ะถ้าเขารู้นะโดนจับ แต่มันก็ไม่โดนไม่ได้หรอกเพราะว่าอะไร มันเผาแล้วมันก็หนีไงมันไม่ได้อยู่แถวนั้นนะมันหนีเลยลามไปไหนก็ช่างหัวนะไม่เกี่ยว มันจะเป็นแบบนั้น เอฟ ซี มันไปทั่ว เพราะฉะนั้นนะ มันไม่ให้อยู่ให้เห็นหรอกว่าใครจะเป็นคนไปจุดมันไม่ให้เห็นหรอกมันไป เนี่ย เสียงปืน เอฟ ซี ได้ยินแล้วนะครับ เมื่อกี้นะ อาจจะดังไม่ใกล้เท่าไหร่นะครับดังอยู่ไกลอยู่แต่ได้ยินเสียง ก็ถือว่า ตอนเช้าจะได้ยิน ได้ยินบ่อยนะครับ เอฟ ซี นะ เออแต่ตอนกลางคืนก็ได้ยินบ้างแต่ก็ไม่ได้บ่อยได้ยินบ้าง ก็น่าจะเป็นไอ้พวก ยิงนกยิงหนูอะไรก็ว่าไปนะครับ ใช่ครับผมต้องทำแนวกันไฟก็ทำอยู่แล้วนะครับ แนวกันไฟต้องมีแถวใกล้ๆเนี่ย ตรงนี้ ก็คือมีถนนเป็นแนวกันไฟอยู่แล้วนะครับบอกได้เลยถนนนี่คือแนวกันไฟ นะ แล้วตรงไอ้ตรงห้วยเนี่ย เขาก็จะมีถนนเล็กๆเหมือนกัน ซึ่งเป็นแนวกันไฟเขาเหมือนกัน เออแต่อย่าให้มันปลิวนะถ้าลมมามันปลิวข้ามได้นะ เออมันอาจจะไม่ อ่าไม่ยีละมันหรอกแค่แนวกันไฟเนี่ย มันปลิวข้ามได้ถ้าเป็นลมนะถ้ามีลมแต่ถ้าไม่มีลมก็พอจะ กันได้อยู่ เกิดอะไรขึ้นนะครับ ก็ไฟไหม้ไง ไฟไหม้หลังบ้านนี่แหละนะครับ ไฟไหม้หลังบ้านไอ้ตรงห้วยนี่แหละ อ่า ตรงที่นาของเขา ว่าง่ายๆตรงที่นาของเขา เขาอาจจะเอา เขาอาจจะเผาแล้วเพื่อ เพื่อจะเพาะปลูกนะครับ เผาเพื่อเพาะปลูกอะไรเขานี่แหละ เขาก็จะทำอยู่ประมาณนึงแหละนะครับ ปีที่แล้วไม่ได้เผาตรงนี้นะ ดันไปเผาไอ้ตรงโน้นน่ะ ไอ้ตรงหลัง ไอ้ หลังสะพานน่ะ ที่เราถ่ายให้ดูตอนนั้นน่ะ ที่มันลามไปลามเข้าไปในป่า อันนั้นน่ะใช่ เออ ใช่ เพราะว่าเราก็กลัวไหม้ ไหม้บ้านทางช่างใหญ่เนาะ เพราะบ้านทางช่างใหญ่เนี่ยมันก็มี มีพวกเศษพวกอะไรเยอะนะครับ <coughs> แล้วหลังบ้านแก <coughs> มีกองไม้ด้วย กองไม้เต็มเลย กองกระดานอ่ะ เป็นกระดานนี่เป็นกองกองเลยตรงหลังบ้านแกนะ เออ คือถ้าไหม้มาได้เนี่ย ไม้กระดานไม้เนื้อแข็งด้วยนะ มันน่าจะไหม้อยู่นะ <coughs> เออ มันน่าจะไหม้อยู่ เพราะฉะนั้น มันก็เป็นเชื้อเพลิงที่ดีเหมือนกัน เออ แล้วข้างบ้านแกก็โอ้โหนะครับ รกมาก บอกตรงว่ารกเยอะมาก มีแต่หญ้าขึ้นปกคลุมเต็ม แต่ว่าในบ้านแกก็คงจะไม่มี เอ่อ ไม่มีอะไรที่เป็นเชื้อเพลิงได้ง่ายๆหรอก เอฟ ซี มันต้องข้ามกำแพงบ้านแกไป เออ ข้ามกำแพงบ้านแกไป อืม เพราะมันเป็นกำแพงปูนใช่ไหม มันจะไหม้นั่นก็ไม่ง่ายหรอก ตรงนั้นน่ะ เพราะฉะนั้นก็เราก็เฝ้าระวังดู แล้วก็ถ้าเกิดมันเกิด อ่า วิกฤตขึ้นมาเนี่ย เราก็ต้องแจ้ง แจ้งไปทางผู้นำ แล้วก็แจ้งไปทาง อ่า ดับพงดับเพลิงอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ถ้ามาถึงตรงนั้นนะ แต่เราก็ดูดูประเมินก่อน แอดจะประเมินสถานการณ์ก่อนว่า เอ่อ มันควรหรือไม่ควรนะครับ ถ้าประเมินแล้วมันเสี่ยงเราก็ต้องแจ้ง ถ้าประเมินแล้วมันไม่เสี่ยงแล้วไม่แจ้ง ไม่จำเป็นเพราะว่าเสียเวลา <laughs> เสียเวลาเข้ามานะครับ เข้ามาแล้วมันไม่ได้ทำอะไรอย่างเงี้ย มันก็เหมือนกับกระต่ายตื่นตูมไปนะครับ เราต้องประเมินด้วยตัวเองก่อนนะครับ ประเมินว่ามัน มันพอจะเรียกได้ไหม เออ ถ้าไม่พอเราก็ไม่เอา ไม่เรียก มันต้องพอสมควรก่อนนะครับ เออ ก็ว่ากันไป นี่แหละนะครับ ก็ตอนเย็นนี้นะครับ เราก็เจอนะครับ เจอรถนะครับ รถที่ อ่า เข้ามาจากจำปาดงกันเนาะ น่าจะมาขนของนะครับ เอฟ ซี มาขนของ ก็คงไม่ได้มานอนที่นี่นะ ขนของแล้วก็กลับไปจำปาดงแล้ว อืม นี่แหละ เอฟ ซี นะครับ ก็ลุ้นกันต่อไปเนาะ วันนี้ไฟดับนะครับ เอฟ ซี โอ้โห ไฟดับนี่อันตรายมาก เพราะมันมืดไง มันมืดมาก อ่า ตรงทางนี่ไม่มีไฟเลยอ่ะ กลับสู่สภาวะปกติเลยแบบสมัยก่อนเลย เออ ไฟทางไม่มี ก็ไม่รู้เพราะเหตุใดถึงดับนะครับ เออ ไม่รู้เหมือนกันนะ เออ ลุงป้าแกไม่ถางไง แกบอกเก็บไว้นั่นแหละ <laughs> เก็บไว้นั่นแหละนะครับ ก็เก็บไว้อย่างนั้นไง เออ น่าจะถางเถิงใช่ไหม ไม่ถาง เออ รกเหลือเกิน อืม งูมันถึงเข้าไง แต่งูยังไงก็เข้าได้อยู่แล้ว เพราะว่าข้างๆอ่ะ ข้างๆไอ้ตรงลานองค์ปู่น่ะ แกมีรั้วเนี่ย ประตูรั้วอยู่ ประตูรั้วมันก็มันเลื่อนได้นะ แต่แกมันปิดตายไปแล้วล่ะ แต่ข้างล่างเนี่ยมันก็โล่งไง ก็เป็นซี่ลูกกรงเนาะ มันทำไมจะเข้าไม่ได้ มันก็เลื้อยเข้ามาได้อยู่แล้ว แล้วข้างในตรงนั้นของแก มันก็เป็นป่าอยู่แล้วนะ ตรงข้างๆเป็นป่า เออ มันก็อยู่สบาย งูก็อยู่แถวนั้นสบายนะ เออ โผล่ออกมา ไอ้ดิกกี้ก็เล่น เออ งูโผล่มาเมื่อไหร่มันก็เล่นเมื่อนั้นน่ะ ใช่ไหม เพราะฉะนั้น อ่า ถ้าไม่โผล่ก็แล้วไป แต่มันก็อยู่ในนั้นแหละ มัน มันจะออกก็ได้ จะเข้าก็ได้ไง เพราะว่ามันออกเข้าง่าย มันไม่ใช่กำแพงทึบๆซะที่ไหนอะ ไม่ทึบนะครับ มันทึบแต่ข้างอื่น กำแพงทึบแต่ข้างอื่น แต่ว่าข้างตรงนั้นน่ะ มันมีช่องทางเข้าได้อยู่แล้ว มันก็เลื้อยเข้ามา อืม หมาเห็นหมาก็เห่า แต่ของแอดเนี่ย ของแอดเนี่ยมันเล่นงานเลยนะ ไอ้แมวแอดเนี่ย งูเงอหรือว่าจิ้งจงจิ้งจกนะครับ จิ้งลงจิ้งเหลน เดี๋ยวนี้ไม่เจอเลย ไม่เจอสักตัวเลย ปัจจุบันนี้หายเกลี้ยงเลย <laughs> แมวมันจัดการหมด เอฟ ซี แมวมันเล่นงานหมดเลย แมวมันจัดการเกลี้ยงเลย งูเงอนี่อะไรก็แล้วแต่ แต่ก่อนนี่แอดเจอประจำอ่ะ งูก็ตัวเล็กๆอ่ะ ตัวเท่านี้ก้อยก็มี แล้วก็ อ่า พวกแมลงป่องตัวใหญ่ๆเลยนะ แมลงป่องตัวใหญ่เลย อ่า แล้วพวก อ่า ไอ้ตุ๊กจิ้งจกนะครับ จิ้งเหลนอะไรตัวเล็กเนี่ย มีเยอะแยะ เดี๋ยวนี้ไม่เจอเลยสักตัวหนึ่ง เอฟ ซี นะ ไม่มีเจอเลยจริงๆ บอกได้เลยว่าไม่เจอเลย เออ แมวอยู่นี่ไม่มีใกล้เคียงเลย หนูเหนอเนี่ย ไม่ต้องกลัวเลย ไม่มีเลย แต่ก่อนหนูนี่ให้คึก เออ ไม่มีนะครับ เหรอ ลงอยู่ใช่ไหม ใช่ไหมคุณแม่สุมน ดื้อพูดอะไรไม่ค่อยฟังเหรอ เออ แต่อันเนี้ย มันล่า ล่าหนูล่าอะไรหมดอ่ะ มันไม่ให้เหลือเลยนะ พูดง่ายๆมันกัด แต่มันก็ไม่ได้กินอะไรนะ มันก็กัดตายไปเฉยๆนี่แหละ เออ มันชอบ แต่วันนี้เกือบไม่รอดนะ เอฟ ซี นะ แมวแอดเกือบไม่รอดนะ หมาลุงสองตัวมันไล่ โอ้โห มันไล่วิ่งกัน แอดวิ่งไล่ไม่ทันมันอ่ะ มันไล่สองตัวมันไล่แมวแอดอ่ะ ขึ้นไปบนต้นไม้เลยอ่ะ เออ โอ้โห เราต้องอุ้มมันไปส่ง เอฟ ซี ต้องอุ้มไปส่งเลยอ่ะ เพราะว่าเขาเรียกมันมันก็ไม่ไป มันก็วิ่งไปทั่ว เออ มันวิ่งไปทั่วแล้ววิ่งไปบ้านไอ้ฝั่งตรงข้ามด้วย เอฟ ซี เอ้ยนะ มันไล่หมาเข้าไปไง แล้ววิ่งเข้าบ้านเขาเนี่ย โอ้โห กลัวมันแอดกลัวเหมือนกัน กลัวจะมีเรื่อง <laughs> ไม่ใช่อะไรหรอก กลัวจะมีเรื่อง ตามหลักฝั่งนู้น ฝั่งนู้นเนี่ย เขาก็ไม่ค่อยชอบ ไม่ค่อยถูกกันอยู่แล้ว ถูกไหม แค่รถเลี้ยวเข้าไปเนี่ย ไปกลับรถก็ไม่ได้นะ จะบอกไว้เลยนะ เอฟ ซี นะ ฝั่งนู้นเลี้ยวกลับรถก็ไม่ได้นะ ไม่เกี่ยว เออ คือไม่ต้องไปย่างกายเขาเข้าไปในอาณาเขตของเขาเลยอ่ะ เอาพูดง่ายๆ เพราะฉะนั้น แม้แต่ควายเนี่ยที่เข้าไปเนี่ยก็ต้องรีบไปจูงออกมานะ เอฟ ซี นะ อาจจะเป็นเครือญาติห่างๆกันก็จริงอยู่นะ แต่มันไม่ใช่ไง เอฟ ซี นะ เออ สถานการณ์มันไม่ได้เป็นแบบนั้น เออ เพราะเขาเคยมีทะเลาะกันมีเถียงกันมาแล้วไง นี่คือประเด็นนะ อืม เพราะฉะนั้นก็ไม่อยากให้มันเกิดประเด็นอะไรขึ้นมา คืออย่าไปก้าวก่าย อย่าไปลุกล้ำที่ของเขา ไม่ว่าจะเป็นควายนะครับ เป็นหมา เป็นอะไรก็แล้วแต่ เออ แต่หมาของเขามาได้นะ <laughs> ไอ้ดำนะหมาเขา เออ ดำมาอยู่ฝั่งนี้เลย มาหากินอยู่ฝั่งนี้แล้วมันอะ ดำอะ แต่ปัจจุบันนี้มันตุยไปแล้ว โดนรถสอยตุยไปแล้ว นี่แหละ เอฟ ซี นะครับ แล้วก็เห็น แอดเห็นช่างใหญ่นะครับ เอฟ ซี นะ อ่า ที่แกไปนครพนมนะครับ เออ ไป ไปที่อะไรนะ ไปสำนักงานที่ดิน เขตหกนะครับ เออ เห็นแกทำคลิปอยู่นะ ใช่ไหม คาบมาประจำใช่ไหม เออ จิ้งกามั่ง จิ้งจกบ้างใช่ไหม มันยังคาบมาได้เลยใช่ไหม โอ้ แสดงมันก็เก่งอยู่นะ เออ แต่บาง บางที่นะ เอฟ ซี นะ บางที่อ่ะ มันไปเอาหนูมา แมวอ่ะ ไปเอาหนูมา แล้วมันไม่ได้มากัดมาอะไรนะ หนูตัวใหญ่อยู่นะ มันเอามากอดเล่น โอ้โห น่าแสบเลย เอามานอน นอนเล่นเป็นเพื่อน <laughs> เสียชื่อหนูหมดนะ เอฟ ซี เอ้ยนะครับ เออ มันเอามากอดเล่น แมวอ่ะ เอาหนูมากอดเล่น โอ้โห เออ เสียหมด ไม่สมควรนะ ไม่สมควรจะเป็นแมวเลยล่ะ อ่ะ ก็ว่าไปนะครับ เอฟ ซี เนาะ อืม ก็เห็นแกไปที่นู่นนะ ไปถามว่า ไปถามว่าใครไปเอาชื่อแก อ่า มาเกี่ยวข้องกับเรื่องร้องเรียนไหมอะไรไหมนะครับ เอฟ ซี นะ คือไม่รู้ว่าแกไป ไปได้ข่าวมาจากไหนยังไงนะครับ เอฟ ไม่รู้นะ แต่ทั้งนี้เขาไม่เกี่ยว แอดพูดได้เลย นี่ ทั้งเนี้ย ทั้งที่คนร้องเนี่ยเขาก็ไม่ได้เกี่ยวหรอก เอาใครบอกว่าเป็นยูทูบเบอร์สายลุงนู่นนี่นั่นนะ ไม่ใช่เลยนะครับ ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้น เขาก็ไม่อ้าง ไม่อะไรเลย ไม่เกี่ยวข้องเลย เออ แล้วก็บอกว่ามีปัญ- มีเรื่องอะไรก็จะโทรหาป้าแปลงผักอย่างเงี้ย ไม่เกี่ยวอีกเหมือนกัน ไม่ใช่เลย เขาไม่ได้ติดต่อกันนานแล้ว ไม่ได้คุย ไม่ได้อะไรกัน มีแต่ไอ้แม่นอกไส้เนี่ยมันเอามาพูด มันเคยจำแต่สมัยก่อนนู้นมั้ง เออ ว่ามีเรื่องอะไรจะ จะคุยจะบอกกันน่ะ แต่ปัจจุบันไม่คุยกันแล้ว